มาดูสายป่านกัน สายป่านทำอะไรวันนี้ โอ๊ย โอ๊ย อืม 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 อะจุก อะจุก จุกจุกจุก คือยิ้มงามแท้วะคือยิ้มงามแท้วะ ยิ้มให้ FC เบิ่งแหน่ ยิ้ม อะจุกจุก อะจุก สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่พามาเบิ่งสายป่าน สายป่านทำอะไรวันนี้ สายป่านงอแงบ่ สายป่านงอแงไหมงอแงไหมงอแงไหม ไปไปไป พาไปเบิ่งตอนนั่งอู่ เบิ่งสิหยอกให้เบิ่งเด้อ มา มา บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
อยากจะอยากนอนนะเอ้ยอยากตาเขียวเอ้ย กาเขียวมันก็บ่อยากนอน กาเขียวมันก็บ่อยากนอนมันกาลำบำมันก็บ่อยากนอน
รักมากวันนี้เฮ้ย
กาลำบำมันก็บ่อยากนอ
เฮ้ยช
น เอาข้างเดียว
โอ้โควิดเอ้ยโควิดเธอเงียบเงียบเงียบยิ้มให้
เงียบก็น้ำหัวเงียบก็น้ำหมา
FC เบิ่งแน่อ้าวหุ่นอ้าว ยิ้มให้ FC เบิ่งแน่ที่ลูก อ่ะ อ่ะยิ้มงามๆยิ้มงามๆเออยิ้มงามๆยิ้มงามๆเอ้ มัม บ่ได้ใส่แพมเพิร์สเนาะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเปลือง กลางเว้นสิใส่ ผ้าอ้อมกลางคืนจะสิใส่แพมเพิร์สเอาเนาะ หาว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  นี่ เพิ่นมักได้เพิ่นมักเฮ็ดจังซี่เด้อ อ้า อะบุ้ม อะบุ้ม นี่ มึงมักบ่แน่นี่เฮ้ย มันมักบ่แน่นี่เฮ้ย โอ้ยยิ้มเอาไปซะ มากบ่ลูกบ่มามาไม่หนึ่งสองสามอะบุ้ม อะบุ้ม อะบุ้มมันอยู่มันถิ่มบ่วะ อยู่มันถิ่มเลยเดี๋ยวได้วะเออ อยู่มันถิ่มเออ โอ้ยเป็นมากอยู่มันถิ่มเออปวด โอ้ยอยู่มันถิ่มมึงเออ เออ อะบุ้มอยู่มันถิ่มมึงเออเออเออ หนึ่งสองสามอยู่มันถิ่มปั๊ม อยู่มันถิ่มอะบ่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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเออแล้วจะเออแล้วจะเออแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
นั่ง
นี่ อันน่ะ
นั่ง
น่ะ อันน่ะ
นั่งนั่ง
อ่ะเห็นวะ
นั่งพี่มาพี่
เห็นวะ เห็นวะ
พี่
เห็นวะเห็นวะเอา
เพื่อน
เอา เอา
มันเบิ่งแต่หน้าแม่พี่เลี้ยวมาพี่ เลี้ยวมาพี่ เลี้ยวมาพี่ เออ บ่เห็นบ่
เอา
บ่ บ่เห็นบ่เอิ้นอยู่ บ่ แต่บ่เห็น
เสือ ปวด เสือ
บ่เห็น
เอา
ฮัลโหล
เอา โอ้แม่
เออ ฮะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศ ฮ้อนสองมื้อแล้วฝนบ่ตก
จะอยู่ไซนี่เจ้าฮะ
ปวด เพิ่นมักแลเพิ่นมักแลเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดจิกๆเออเพิ่นก็หัวแอ๊กๆๆๆผู้เดียวเพิ่น
มาลูกโอ้ โอ้อาปานบ่
เบื่อโอ้ยยิ้ม
น่ะ เอาบ่ปานบ่
ยิ้มใส่กล้องแหน่ติวะ ยิ้มใส่กล้องพุ่นนะ
อ้า
ยิ้มใส่กล้องพุ่นนะเว้ย หัว ปวดโอ้มันยิ้มเว้ย อารมณ์ดีอารมณ์ดีเป็นพี่เพกเป็นพี่เพกบ่หึ หึ
เอาเอาอะอะอะ
ไอ
อะอะอะนี่
ไอ้ปวด โอ้หัว หัวดังอีกหัวดังๆให้ FC ฟังแหน่ หัวดังๆอ้า หัวแข็งเว้ย หัวแข็ง ปั๊บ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  คันแขวคันแขว อยากหยอกมันเด้ อยากหยอกมันเด้
พอแล้ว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  อาปานเอ้ยอาปานอาปาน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 
อ่ะ
อาปานเอ้ยอาปานเอ้ย อายิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
อ่ะ
อายิ้มแน่ ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
คันเลย อ่ะยิ้มยิ้ม
ยิ้มแน่ลูก อายิ้มแน่ อายิ้มแน่ อายิ้มแน่
เนี่ย
อายิ้มแน่ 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 มาเด้อว่ะ
คันเวลาเสอนี่ก็สิแบบว่าเอาให้กินนมเนาะพี่น้องบ่ได้ให้กินน้ำเลย ให้กินนมกินนมก็เศร้าเศร้าเสอ อ่ะ ถ้าจะเออนั่นวะ อืม อืมน้ำก็ให้กินอยู่ หลังกินนมขวด กินนมส่งจังกินน้ำ กินนมแม่บ่ได้กินน้ำ นี่คันมันกินนมส่งนี่เปลือง
ฮัลโหล
เปลืองหลายโลดมาหน่อยๆนี่เปลืองหลายโลด ป้าเหือ เหือ แข้งขาหลายเบิด ยุงกัด
เออเออ
ไป เอา
อ่ะ
เบื่อมันจะ
พี่จังไปน้ำกัน ต้องมาคนละทะเนาะ
ไม่เขาก็บ่อยากมา
เออต้องมาไปหลักเอา
เขาจะขี่รถส่วนตัว บอกแล้วข่อยคนถูก รถนั้นเขาก็ขี่แล้วข่อย
เอามาให้หมู่ไปหลักเอาอีกแล้วบัดแม่ว่าได้ไปหลักเอาบ่ไป ฮะ
ไม่ FG เนี่ย มามามาขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะว่าสิบอกว่า
เขาเจาะแง่มันคืออะไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะบอกเบิ้ง
เฮาแล้วเฮาก็อยากมาแต่ว่าเนาะมันเป็นเรื่องเฮา ปวดเนี่ยมันก็ยากหมองน้ำหมองน้ำสองหมองแล้วก็คนสวรรค์คนเดียวกัน
โอ้ยมันเหมือนเราทางนอกพี่น้องทางนะ ทางนี้แค่เนแจง
คนทำหลายคนที่ดีบ่ฮู้จัก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบอกเบิ้ง
มันอยู่บ่
บอกเบิ้งบอกเบิ้ง
มันก็เจ้าเจ้าหน้า
บอกเบิ้ง นี่ ใช้ปั้นหัวเราะแล้วนะ
เราว่าประมวล
เดี๋ยวมันกลับมาไอ้โค
ทุกทุกเฮ็ดหน้าหัน
เหนียว โคเหนียวก็แม่จะเหนียวก็แม่บ่ลูก
สามต้น ลงมานี้
วะ
แล้วผมหาต้น
โอ้
จังสิมีสายใหญ่จะว่าเฮ็ดจะพ่อต้นเราว่า
เหนียวก็แม่โอ้
บัวไปใช้เมื่อบ้านคือกันแล้วว่า
โอ๊ยเบิด
เข้าพ่อแล้วจำนั้นว่าบอกเอง
โอ้ โอ้ เอ้า เอ้า เอ้าข้อยังจะเช็คอยู่เอ้า เอ้า เอ้า
อึ้งเข้า
เอ้า เอ้า เอ้าอึ้งวันนี้เลย อึ้งวะ อึ้งวะเลยคนนี่ อึ้งวะ วะ วะ เนี่ย แอแอแอยิ้มให้ FC เบิ่งแหน่ยิ้มแหน่ยิ้ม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  ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มเอ๊ะยิ้ม ยิ้ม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 โอ้ยบุดคือเก่าโอ้ย
ผ่อนเบิดมือเบิดเบ็ด จะพอ
มัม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 
ตัวเบิดนี่เบิดลูกเรื่องนั้นก็เป็นได้
เฮ้ย โชว์เดี๋ยว โชว์เหมือดได้กล่องทางนี้ทางนี้เหมือดเฮ้
ลูกร้านก็ร้องเป็น
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้เฮ้
รับก็เป็นอีชุม
เฮ้ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ
ก็บอกว่า
เห็นปะเฮ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายจบคลิปเลยจบ